ค่ะวันนี้ก็ พามาชมนะคะมังคุดอินโดแบบไซส์เข่งนะคะชุดนี้ก็เป็นมังคุดอินโดเสียบยอดแบบเข่งนะคะอันนี้เป็นแบบ ไซส์เข่งสูงประมาณ1เมตรครึ่งนะคะชุดนี้1เมตรครึ่งเลยไซส์เข่งนะคะต้นพันธุ์สวยนะคะชุดนี้ มังคุดอินโดเสียบยอดนะคะดูลักษณะลำต้นชุดนี้เขาออกลูกแล้วนะคะต้นพันธุ์อายุแค่8เดือนเท่านั้นนะคะออกลูกแล้ว พอเข้าช่วงฤดูของมังคุดเนี่ยเขาก็จะออกลูกเลยนะคะชุดนี้เพราะว่าต้นไม้จะเป็น ของอินโดนะคะตัวนี้จะไม่ใช่ของไทยมังคุดอินโดเสียบยอดนะคะไซส์เข่งเล็กต้นไม้สวยนะคะต้นไม้สวยดูนะคะลักษณะลำต้น แข็งแรงสมบูรณ์พร้อมปลูกเลยเป็นไซส์เข่งเล็กนะคะ เข่งเล็กดูทรงพุ่มนะคะตัวนี้เป็นมังคุดเสียบยอดอินโดเลยนะคะชุดนี้นะคะถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะเรามาลดชุดโปรกันอีกนะคะเข่งละ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะมังคุดอินโดเสียบยอดนะคะแบบเข่งเล็กไซส์ความสูงอยู่ที่ตั้งแต่ 1.5 นะคะประมาณ 1.5 ถึง 1.8 นะคะชุดนี้เป็นอินโดนะคะชุดนี้เป็นอินโดเลยเสียบยอดด้วยดูนะคะต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรงเลยนะคะออกลูกแล้วด้วยนะคะชุดนี้ลูกค้าสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะเข่งนี้นะคะ1เข่ง ถ้าลูกค้าสั่งแบบเหมากล่องไปรษณีย์นะคะมังคุดอินโดของเรามีไม่เยอะนะคะมีอยู่แค่400เข่งเท่านั้นแบบเสียบยอดส่วนมากจะเป็นมังคุดของไทยที่เสียบยอดจะมีเยอะของอินโดไซส์ 1.5 เมตรเนี่ยจะมีแค่400เข่งนะคะชุดนี้ลูกค้าที่สนใจนะคะมังคุดอินโดเสียบยอดต้นพันธุ์ที่เขา ให้ผลผลิตแล้วนะคะชุดนี้ ช่วงฤดูเขาจะออกผลผลิตนะคะชุดนี้มีผลผลิตออกแล้วหลายลูกด้วยมังคุดอินโดมันจะแตกต่างกับของไทยก็คือออกลูกไวผลโตแล้วก็ เปลือกบางนะคะหวานด้วยนะคะเนื้อของเขาจะหวานอร่อยมากลูกจะโตมากเลยนะคะ6ลูกนะคะประมาณ6ลูก1กิโลนะคะ6-7ลูกก็1กิโลกรัมแล้วนะคะมังคุดอินโด สวยแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมปลูกเลยนะคะลูกค้าที่มีพื้นที่น้อยแต่อยากจะปลูกมังคุดไว้กินเองแบบนี้นะคะแนะนำเลยเอาแบบเข่งแบบนี้แหละไปตั้งไว้นะคะ1ปีต้นขนาดนี้ลูกค้าจะได้ผลของเขาประมาณสักเกือบ10ลูกนะคะออกลูกเต็มเลยนะคะอย่างปีที่แล้วเราไม่ได้มาถ่ายอัปเดตให้ดูนะคะเพราะว่ามันจะ ติดงานแล้วก็ติดถ่ายคลิปนู่นนี่นั่นนะคะก็เลยไม่ได้มาอัปเดตให้ดูพอเข้ามาดูอีกทีหนึ่งคนงานเขาก็เก็บไปกิน กันแล้วนะคะเราก็เลยไม่ทันได้ถ่ายคลิปไม่ทันได้ลงคลิปให้ดูกันนะคะอันนี้เป็นมังคุดอินโดเสียบยอดไซส์เข่งนะคะไซส์เข่งเล็กเข่งละ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะชุดนี้ต้นพันธุ์สมบูรณ์พร้อมปลูกเลยนะคะได้รับผลผลิตแล้วนะคะชุดนี้1เข่งนะคะใส่ได้1กล่อง1กล่องใส่ได้แค่1เข่งเท่านั้นนะคะต้องใช้กล่อง2เมตรนะคะใช้กล่อง2เมตรส่งกล่องเคอรี่นะคะใช้กล่อง2เมตรเลย เนี่ยลักษณะลำต้นนะคะ แบบนี้หนึ่งกล่องใส่ได้1เข่งเพราะต้นไม้เขาจะเป็นทรงพุ่มแล้วนะคะ ดูลักษณะทรงพุ่มนะคะ นี่เป็นทรงพุ่ม เป็นทรงพุ่มนะคะ แข็งแรงแล้วด้วย เอาไปวางไว้ที่บริเวณบ้านรอบๆบ้านเขาก็ออกลูกให้ผลผลิตเราแล้วนะคะสำหรับมังคุดอินโดเสียบยอดไซส์เข่งเล็กนะคะ เข่งละ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ถ้าลูกค้าสนใจสั่งแบบเหมากล่องไปรษณีย์1กล่องจะใส่ได้ 10 เข่งนะคะ ชุดนี้เพราะเป็นไซส์อยู่ที่ประมาณ1เมตรครึ่งเกือบ2เมตรแล้วนะคะ ก็1กล่องใส่ได้10เข่งนะคะ ชุดนี้10เข่งเลย ถ้ากล่องเคอรี่1กล่องใส่ได้1เข่งนะคะ1กล่องจะใส่ได้1เข่งนะคะ ชุดนี้ลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะเอาไปทดลองปลูกไว้ทานเองที่บ้านนะคะ หรือว่ามีพื้นที่จำกัดข้างๆบ้านบริเวณบ้าน หรือจะเอาไปวางโชว์ไว้หน้ารั้วหน้าประตูบ้านก็สามารถเอาชุดนี้ไปวางไว้ได้นะคะ เราจะได้กินลูกด้วยนะคะ หรือว่าของใครเป็นพื้นที่บ้านจัดสรรจะปลูกสัก2เข่ง3เข่งแบบนี้เอาไปวางไว้หน้าบ้านเป็นร่มด้วย และที่สำคัญให้ผลผลิตเราได้กินด้วยนะคะ เอาไปวางแบบเข่งแบบนี้ได้เลยนะคะ วางไว้ได้เป็น 2-3 ปีนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจมังคุดอินโดเสียบยอดเข่งละ 1,000 บาทนะคะ เข่งละ 1,000 บาท ไซส์อยู่ที่1เมตรครึ่งนะคะ1เมตรครึ่งเข่งเล็กเป็นทรงพุ่มกิ่งเยอะแบบที่ให้ดูอยู่เลยนะคะ ชุดนี้สนใจก็ add ไลน์เข้ามาแล้วก็สั่งซื้อทางไลน์ได้นะคะ หรือว่าจะสอบถามรายละเอียดก็ได้นะคะ